เปิดประสบการณ์ Premium Soft Fitness ที่ EQUILAB คลาสแรกขอเริ่มที่โยคะก่อนเลย ใครกำลังหาวิธีคลายเครียดให้กับร่างกายและสมองให้ผ่อนคลาย การเล่นโยคะคลายได้ทั้งกล้ามเนื้อสมอง คอ บ่า ไหล่ อาการออฟฟิศซินโดรมก็บรรเทาลงได้ด้วยการเล่นโยคะ เพราะการฝึกโยคะในท่าทางที่ร่างกายได้ยืดเหยียด ช่วยให้กล้ามเนื้อไม่ตึงเครียด บรรเทาอาการไมเกรน นอนไม่หลับ หรือแม้แต่อาการปวดประจำเดือน และช่วยให้ข้อต่อต่างๆ มีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกด้วย และการฝึกโยคะยังช่วยเพิ่มสมาธิ ช่วยเพิ่มความจำ และช่วยปรับบุคลิกภาพ แผ่นหลังตรงขึ้น ช่วยส่งเสริมให้เรามีความสง่าผ่าเผย เพิ่มบุคลิกความเป็นมืออาชีพให้เราทำงานได้ดี นอกจากนี้โยคะยังช่วยให้ทรวดทรงชัดขึ้น โดยเน้นไปที่การทรงตัวจะช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้อง เอว และสะโพกได้ทำงาน ช่วยสลายไขมันส่วนเกิน และยังช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง เพราะการยืดเหยียดของกล้ามเนื้อจะทำให้หลอดเลือดขยายตัวมากขึ้น ทำให้เลือดสูบฉีดและไหลเวียนได้ดี ช่วยให้อารมณ์ดี เพราะการฝึกโยคะก็คล้ายกับการนั่งสมาธิที่ช่วยให้ผู้ฝึกมีสติรู้ตัวอยู่ทุกขณะ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ไปสักระยะหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเป็นคนที่ดูอารมณ์เย็นลง แล้วก็อารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ นับเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ซึ่งรวมกายกับใจของผู้ฝึกเข้าด้วยกัน เพราะได้เคลื่อนไหวช้าๆ หายใจลึกๆ ปรับความสมดุลและความยืดหยุ่น ช่วยลดการอักเสบในส่วนต่างๆของร่างกาย ส่งผลให้หัวใจแข็งแรงขึ้น และการนอนหลับสบายขึ้นด้วยค่ะ ใครอยากหน้าใสมีเลือดฝาดนิดๆโยคะช่วยได้แน่นอน หน้าตาจะกลับมาดูอ่อนกว่าวัย และยังช่วยให้แกนกลางลำตัวแข็งแรงสำหรับสาวๆที่อยากมี body lean ๆกล้ามเนื้อเล็กๆ แต่แข็งแรงเต็มร้อยการออกกำลังกายด้วยโยคะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ช่วยให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขหรือเซโรโทนิน และมีความสงบในใจมากขึ้นค่ะ รอดู posture ต่อไปในคลาสหน้านะ